สวัสดีท่านที่มาไกล
จะขาดใจ จะกระพริบตาจ้องน้องเจ้าอาย แอบกายหนาวสั่นครวญคราง ในคืนเพ็ญเช่นคืนนี้ เหลือมีเพียงภาพสลัวลา
ซึ่ง มีเลยก็แค่สอง อันนี้อวยพรประจำอยู่แล้ว ครับ
อีก
เอาเป็นสามแล้วกัน ใครเกิดเดือนกันยายไหมครับ
ผู้ยืนข้างๆกันเด้
หนึ่ง สอง สาม ท่านประธานอีกคนนึงหรือเปล่า
ประธานค่ะ
เป็นสี่
ไม่
ไปแล้วเอาวันนี้เราก็พบกันแล้ว ทั้งสองท่านนะครับ ก็ขออาราธนาพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมทั้งบารมีของพระคุณของบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และอื่นๆที่ท่านนับถือ จงมาประสิทธิ์ประสาทมาอวยพรนะครับ ให้ท่านทั้งสองเนี่ย รวมทั้งครอบครัวของท่านทั้งสองด้วย จงมีความสุขสำราญ มีอายุยืนยาว ปราศจากอุบัติเหตุอุบัติภัย ถ้ามีลูกมีหลานก็เป็นบุคคลที่เรามองด้วยความสุขสบายใจ ถ้าบิดามารดายังอยู่ เราก็ดูแลด้วยความชื่นชม และที่ท่านยังมีบุญบารมีอยู่กับเรา ทุกทุกอย่างสิ่งที่ดีทั้งหลายจงมารวมเป็นพลังให้กับท่านทั้งสองตลอดกาลนานเทอญ
วันที่ 24 และวันที่ 28 ซึ่งใกล้ๆนี้ นอกนั้นก็จะเหยแล้ว ก็สิ่งที่แล้วก็ขออำนวยชัยให้โชคดีมีชัยนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืน เป็นที่รักของเพื่อนฝูงและคนพวกเราทั้งหมดนะครับ ก็ขออำนวยอวยชัยให้โชคดีมีชัย และก็ท่านที่มาในวันนี้มาร่วมอำนวยอวยชัยก็ขอให้โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง ก็อย่าลืมวันที่ 7 ที่ 8 ธันวาคม 2567 นะครับ ตอนนี้ใส่เสื้อบอมๆไปแล้วนะครับ ก็ขออำนวย ขอให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในวันเกิดนะครับ ในเดือนเกิดปีเกิด ปีนี้ช่วงปีนี้ถือว่าโชคดีนะครับ ท่านก็ได้อยู่ที่ฉัตรเงินนะครับ ก็ถือว่าโชคดี มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ นะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดโลกด้วยนะโมโพธิสัตโตอาติมายะอิติภควายะถาพุทโมนะขอให้โชคดีครับ
ได้หวังตั้ง
รอเพลงก่อนครับรอเพลงแป๊บนึง
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันไป จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาคืน ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
เราด่าหมอจะหมอจะมา
น้ำ
ว่าอาทิตย์วันเสาร์
ฟ้าไกลไกล
วันธรรมดาจะบ่ายโมงจังมา วันเสาร์นี่เพิ่นอาจจะเฮ็ด5 โมง แล้วแล้วก็จะเมื่อรถนะ
เพื่อ
มาน้ำลง
สู้ทน
เราว่า
ทุกใจปานใดไม่บนสู้แดดฝนลำบากตาย
บัว
อายุมั่นขวัญยืน เป็นวันเกิดมีสุข ทั้งกายใจ คิดใด ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืน นานสาธุสาธุสาธุ